สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งหก นะคะ วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบ เก้าเจ็ดห้า ถึง เก้าแปดแปด จุดนะคะ ในส่วนของแถลงการของประธานเฟดที่แจ็คสันโฮลเมื่อวันศุกร์นะคะ มีมุมมองที่เชิงเป็นเชิงบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐทั้งการจ้างงานแล้วก็นอกภาคเกษตรนะคะทำให้มองถึงความเป็นไปได้ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แม้ว่ายังไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่านักลงทุนก็ ดูให้น้ำหนักในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะคะสำหรับเทรดเดอร์ในตลาดเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ปรับขึ้นจากระดับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นมาที่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องจับตาดูในเรื่องของตัวเลขสำคัญอย่างตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันศุกร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนค่าลงราว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ รับแถลงการของประธานเฟดนะคะแล้วก็ความเห็นของ รองประธานอย่างนาย ฟิชเชอร์นะคะที่ออกมาให้ความเห็นว่าเฟดมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามคงต้องจับตาดูในส่วนทิศทางการลงทุนของนักลงทุนต่างชาตินะคะเมื่อวันศุกร์เนี่ยกลับมาขายเล็กน้อยในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเรานะคะประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านนะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะคะ โดยมองว่ายังมีความหวังในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการประชุม อี ซี บี ก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยประคองในส่วนของการย่อตัวลงมาระหว่างวันนะคะของ ปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันจากมุมมองในเรื่องของการที่เฟดมีโอกาสจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะดังนั้นเนี่ย ดูที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคะถ้าท่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีลุ้น rebound กลับขึ้นไป เก้าแปดห้า นะคะก็ให้เราเปิด long เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งหก ที่ เก้าเจ็ดเจ็ด จุดนะคะสำหรับสถานะใหม่สถานะ long เดิมเดิมที่เปิดไว้ เก้าแปดศูนย์ เนี่ยปิดออกไปก่อนที่ เอ ที โอ นะคะสำหรับ สถานะใหม่ที่ เก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยเป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ เก้าแปดห้า นะคะแต่ขาดทุนนะคะว่าหลุด เก้าเจ็ดห้า นะคะส่วน ซี พี เอฟ ยู หนึ่งหก ที่เปิดได้ระดับ สามสิบสาม บาทนะคะเราทำกำไร สามสิบสามจุดแปดห้า แต่ขาดทุนนะคะว่าหลุด สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ค่ะสวัสดีค่ะ